สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม ประเด็นแรก ก็เป็นข่าว ฮือฮาพอสมควร ที่มีข้อมูลเปิดเผยจากสื่อมวลชนว่า บรรดาธนาคาร ทั้งหลาย หลายๆธนาคารรวมกัน มีผลกำไรจากดอกเบี้ย สอง จุดสอง แสนล้านบาท นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งว่าการทำงานของ รัฐบาล ที่ควบคุมธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีประสิทธิภาพหรือไม่ ประชาชนเดือดร้อน พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัด ขายของแทบไม่ได้เกิดอัตราเงินฝืด รายจ่ายไม่พอกับรายได้ คนงานตกงาน แต่ภาคธนาคารร่ำรวยมหาศาลครับ แทนที่ ในวิกฤต ที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวจากโควิด รายจ่าย ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ไม่เพียงพอกับรายได้ ทุกภาคส่วนต้องบูรณาการช่วยกัน แต่ธนาคารกลับร่ำรวยครับ นี่จึงเป็นเหตุเป็นผลว่า ทำไมถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์กัน ค่อนข้างที่จะมากในเรื่องเหล่านี้ เรื่องนี้รัฐบาลต้องจริงจัง แต่ที่ผ่านมา ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้น เป็นรัฐบาลของนายทุนทั้งนั้น นโยบายเรื่องพวกนี้จึงไม่เกิด จวดจมเท่าปัจจุบัน แต่ต้องพูดให้ครบครับ ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของธนาคาร ที่ร่ำรวยมหาศาลภายใต้ความยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนในวิกฤตเศรษฐกิจอัตราเงินฝืด รายจ่ายไม่พอกับรายได้ ยังมีเจ้าสัวที่คุมพลังงานเช่นไฟฟ้า เจ้าสัวที่คุมสินค้าอุปโภคบริโภคไม่กี่คน ที่ผลประกอบการแต่ละคนนั้นร่ำรวยมหาศาล อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง เมื่อวานมีข่าวออกมาว่า สมาชิกวุฒิสภาจะเข้าชื่อกัน แปดสิบสี่ คน เพื่อยื่นอภิปราย โดยไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของรัฐธรรมนูญ ก็มีคนตั้งคำถามว่า แล้วสมัยพลเอกประยุทธ์ ทำไมไม่อภิปรายสมัย นายกเศรษฐาทวีสิน ทำงานได้ สามสี่ เดือนทำไมยื่นอภิปรายนี่ก็สงสัยไม่เข้าเรื่องครับ สมัยพลเอกประยุทธ์สวจะอภิปรายได้อย่างไรเพราะสวพลเอกประยุทธ์ตั้งมากับมือ นี่ก็จึงเป็นเหตุเป็นผลว่า ทำไม สมัยพลเอกประยุทธ์ ถึง ไม่มีสวยื่นขอเปิดอภิปราย แต่สิ่งที่น่าสงสัยมากกว่าก็คือว่า สวฝั่งพลเอกประยุทธ์หนึ่งร้อยห้าสิบสองคน โหวตให้คุณเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้น่าสงสัยกว่าครับ คนที่ทำการปฏิวัติ มาโหวตให้คนถูกปฏิวัติ คนถูกปฏิวัติ ไปจับมือกับคนปฏิวัติ นี่คือประเด็นที่น่าสงสัยมากกว่าครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทั้งหลาย การเมืองทุกวันนี้มันไม่ปกติอยู่แล้วครับ นี่จะเป็นปฏิบัติการ ของการดิว ก่อนที่สวจะหมดวาระในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่ ต้องติดตามและจับตาครับ เพราะการเมืองมันไม่ปกติอยู่แล้วครับ งบประมาณ แทนที่จะได้ใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีเริ่มงบประมาณของประเทศไทยทุกปีก็คือเริ่มจากเดือนตุลาคม กลับได้มาใช้เดือน พฤษภาคม นี่ก็ผิดปกติครับ เพราะทุกรัฐบาลที่ อันดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงบประมาณ คุณมาบริหารประเทศไม่มีงบประมาณคุณจะบริหารยังไงครับ นี่ก็ผิดปกติครับ คุณทักษิณชินวัตร ศาลตัดสิน ถึงที่สุดให้จำคุก ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวครับ คดีทุจริตโกงกินชาตินะครับ ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวอันนี้ก็ผิดปกติครับ ฉะนั้นก็ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ต้องจับตาดูการเมืองไทยครับ ว่าความสลับความซับซ้อน การซ่อนเงื่อน เป็นแบบไหนอย่างไร และอีกประเด็นหนึ่งที่จะมาชวนคิดชวนคุยในวันนี้ก็คือเรื่อง เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็น นโยบายหลักที่พรรคเพื่อไทยประกาศนักประกาศนะ ไม่ว่าจะเป็นการเวทีหาเสียง ที่ไหนก็ตาม ต้องทำให้ได้ ล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสินได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า กฤษฎีกาได้ตอบมาแล้ว ว่าสามารถ กู้ได้ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ในคำตอบของกฤษฎีกานั้นการกู้นั้นทำได้ครับ ทุกวันนี้งบประมาณ ทุกปี งบประมาณขาดดุลของประเทศไทยก็กู้ครับ แต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายนี่คือคำตอบของกฤษฎีกา ต้องไม่ขัดต่อมาตราห้าสิบสามของ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของประเทศ คือจำเป็นเร่งด่วนวิกฤตทำงบประมาณไม่ทัน นี่คือคำตอบของกฤษฎีกาครับ นี่ชัดเจนครับ การกู้นะทำได้ครับ แต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คำตอบของกฤษฎีกานั้น ใช่ครับตอบว่าทำได้การกู้นะทำได้ครับแต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามและจับตาว่า รัฐบาลจะเอายังไง หรือจะ สรุปสุดท้ายก็คือว่า มันเป็นการรณรงค์หาเสียงใช่ไหม ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้การเมืองไทย ร้อนๆหลายเรื่องเราต้องติดตามจับตาเพราะประเทศไทย เป็นของประชาชนทุกคน วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ